แม่เริ่มอบขนมเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสิบห้านาทีโจทย์ถามว่าแม่ใช้เวลาอบขนมกี่นาทีป่ะนักเรียนจำเวลาไว้นะลูกเริ่มต้น เก้าจุดสองห้า ป่ะเบิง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 กันนะครับ เก้าจุดสองห้า ฮะทุกคน เก้าจุดสองห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนาฬิกากันนะครับ เวลาเคลียร์ก่อน เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีอยู่ตรงไหนนอ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีอ่ะหมุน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  เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเข็มยาวชี้เลขอะไรลูก
เข็มยาวชี้เลขห้า
นี่ ชี้เลขห้านะครับยี่สิบห้านาทีเสร็จตอนไหนนะ เสร็จตอน
เสร็จตอน
สิบนาฬิกาสิบห้านาทีใช่ไหมอ่ะไปครับสิบนาฬิกาครับนะฮะเพราะฉะนั้นเข็มยาวก็จะหมุนไปครับจากเลขห้าหมุนไปถึงเลขสิบสองเพราะฉะนั้นตรงนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตรงนี้กี่โมงครับ ตรงเนี้ยสิบนาฬิกาตรงใช่ไหมเสร็จยังขนมเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ยังโจทย์บอกว่าเสร็จตอนเท่าไหร่ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับมาถึงตรงนี้ครับตึ้งดึงนะครับ บริเวณตั้งแต่เข็มยาวเริ่มต้นเดินทางตั้งแต่เลขห้าไปถึงเลขสามเนี่ยเป็นเวลากี่นาทีนะครับอันนี้คือใช้ใช้นาฬิกาดูนะเรายังเรายังไม่ลบเลขนะนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะไปดูซิมันกี่นาทีกันเนาะขอพื้นที่สีฟ้าครับพื้นที่สีฟ้าเริ่มต้นตั้งแต่เลขห้าอันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
สามสิบ
สามสิบแล้วนะครับสามสิบบวกอีกสิบห้าได้ไหมเป็นเท่าไหร่แล้ว
เอ่อ สี่สิบห้า
สี่สิบห้าแล้วอีกกี่นาทีครับน่ะ
อีกสิบ
อีกสิบนาทีเพราะฉะนั้นก็รวมเป็น กี่นาทีครับ ห้าสิบนาทีเพราะฉะนั้นเวลาตั้งแต่เริ่มอบขนม เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ยคิดเป็นเวลาทั้งสิ้นสิบ ไม่ใช่คิดเป็นเวลาทั้งสิ้นห้าสิบนาทีใช่ปะห้าสิบนาทีอ่ะโอเคนะเอาขวดน้ำลงสิลูกขวดน้ำลงลงจากนั้น โอเคอ่ะโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยข้อห้านะครับต่อไปข้อหกครับ กลับไปข้อหกข้อเมื่อกี้ตอบก่อนตอบเท่าไหร่นะตอบห้าสิบนาทีอ่ะเอาใหม่ครับก้าก้านี่คือใคร เริ่มแข่งตีปิงปองเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีก้าเนี่ยเขาตีปิงปองกี่นาทีนะ เราจะใช้วิธีไหนดี ใช้นาฬิกาก่อนเนาะเดี๋ยวมาลบเดี๋ยวมาลบเวลากันนะครับป่ะ สิบเอ็ดสามสิบห้า ครับทุกคนจำเวลาไว้นะ ไป สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีอยู่ตรงไหนครับ อันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเข็มยาวชี้เลข
เจ็ด
ชี้เลขเจ็ดนี่คือ สิบเอ็ดสามสิบห้า นะครับตีเสร็จกี่โมงนะ
ยี่สิบ สิบสอง
สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับอ่ะเริ่มครับนี่คือ สิบสองนาฬิกานะครับยี่สิบห้านาทีเข็มยาวชี้เลขอะไร
ห้า
ชี้เลขห้านะครับชี้เลขห้าอ้าวกี่นาทีเนี่ยนะครับความจริงแล้วเราจะบวกหรือเราจะลบก็ได้นะนะครับเพราะนั้นไปดูกัน จุดเริ่มต้นตั้งแต่สามสิบห้านี่กี่นาทีแล้วลูกเนี่ย
อืมสามสิบค่ะ
สามสิบนะครับอันนี้เท่าไหร่
สิบห้า
อันนี้สิบ ห้าแล้วก็เป็นสี่สิบห้าแล้วเนาะอีกกี่นาทีครับ อีกห้านาทีเพราะฉะนั้นก็รวมเป็น
ห้าสิบนาที
ห้าสิบนาทีอ้าวเท่ากันเลยนะครับห้าสิบนาทีเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแข่งห้าสิบนาทีมาครูจะสอนวิธีลบเวลานะครับ เริ่มต้นเอาใหม่นะเวลาเอาเราเอาเวลาสิ้นสุดครับ สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีตั้งลบด้วย สิบเอ็ดนาฬิกาเท่าไหร่นะครับสิบห้านาที
สามสิบห้า
เดี๋ยว
สามสิบห้า
สาม สามสิบห้านาทีเออสามสิบห้านาทีเอาละลบกันได้เลยไหมตอบ ไม่ได้เพราะอะไรลบกันไม่ได้เพราะอะไรเพราะตัวตั้งเวลานาทีของตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบใช่ไหมครับเราก็เลยต้องไปกระจายครับกระจายชั่วโมงเป็นนาทีครับหนึ่งชั่วโมงมี
หนึ่งชั่วโมงมีหก
หกสิบนาทีเพราะฉะนั้นตรง
สิบ
สิบสองนาฬิกาเนี่ยเราไปกระจายมาหนึ่งชั่วโมงสิก็จะเหลือ สิบเอ็ดนาฬิกาอ้าวไปไหนชั่วโมงนึงอะครูชั่วโมงนึงไปไหนชั่วโมงนึงเดี๋ยวเอามาเติมตรงนี้ครับแต่เราเอาชั่วโมงนึงมาเติมตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าคนละหน่วยกันก็ต้องแปลงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเท่ากับหกสิบนาทีหกสิบนาทีบวกกับยี่สิบห้านาทีก็เป็น เป็นเป็นแปดสิบห้านาทีเพราะฉะนั้นภาษาพูดนะแต่ไม่มีใครเขาพูดกันหรอกแต่ความเข้าใจก็คือว่าคำว่า สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีเนี่ยมันเหมือนกับ สิบเอ็ดนาฬิกาแปดสิบห้านาทีนะครับเรากระจายอย่างนี้ก่อนอ่ะโอเคลบกันได้ยังครับ ลบกันได้แล้วแปดสิบห้าลบสามสิบห้าเหลือ ห้าสิบ สิบเอ็ดลบสิบเอ็ดเหลือศูนย์นะครับนั่นก็คือใช้เวลาแข่งทั้งสิ้นห้าสิบนาทีโอเคนะทุกคนทำได้เสร็จแบบฝึกหัดชุดนี้หรือยัง